สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีนะครับเข้าสู่บัญชีของ Truemoney Wallet นะครับจากแอปที่มีชื่อว่า Dongbao นะครับแอป Dongbao นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ฟรีนะครับตั้งแต่ 100 บาทจนถึง 2,000 บาทเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมได้รับบิลการชำระเงินเข้ามานะครับอยู่ที่จำนวน 100 บาทด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบิลกันเลยนะครับ นะครับ ก็นะครับสำหรับแอป Dongbao นะครับก็เป็นแอปหนึ่งนะครับที่เรานะครับสามารถที่สร้างรายได้ได้จริงนะครับผมได้ถอนไปหลายพันบาทแล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ถอนไปอยู่ที่100 บาทนะครับแล้วก็เงินเข้ามาวันที่7ตุลาคมนะครับ2021 เวลา 3 ทุ่มนะครับ15 นาทีด้วยกันนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปดูในส่วนของแอป Dongbao กันครับว่ายอดนะครับมันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ และนะครับตอนนี้ผมก็ได้เปิดอยู่ในส่วนของแอป Dongbao นะครับก็ ยอดนะครับวันนี้นะครับก็คือไม่ใช่วันนี้แหละคือวันที่7นะที่เราดูเมื่อกี้นะครับจำนวนอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับตรงนี้เลยทุกคนนี่นะ 1,000 บาทเนาะไม่ใช่ทุกคน100 บาทขออภัยทุกคนนะ100 บาทนะครับใช้แต้มอยู่ที่3 ล้านแต้มด้วยกันนะครับตรงนี้เลยนะครับวันที่7เวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับแล้วก็มีอีกยอดเงินนะครับที่ มีอีกยอดหนึ่งนะที่ผมได้ถอนไปอยู่ที่150 บาทนะครับก็เงินจะเข้ามาเมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้นะครับหน้าแอปนี้ก็ยังถอนเงินได้จริงนะสำหรับคนที่เล่นแอปนี้อยู่นะก็ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้หรือไปถอนเงินกันได้ถ้าสมมติว่าเราถึงยอดเงินขั้นต่ำในการถอนเงินนั่นเองนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทด้วยกันนะครับตรงนี้นะแต่ว่าเราต้องถอนแต่ว่าเราต้องชวนเพื่อน1คนทุกวันนะครับตรงนี้นะอันนี้คือเป็นเงื่อนไขของเขาถ้าเราจะถอนเงิน1 บาทนะครับ สามารถถอนได้สูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทด้วยกันนะครับตรงนี้เลยทุกคนนะครับผม หรือถ้าสมมติว่าเราไม่อยากถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet แต่เราอยากถอนเข้าบัญชีของ paypal เราก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับเพราะว่าการถอนเข้า paypal นะครับสามารถถอนได้ตั้งแต่100 บาทจนถึง200 บาทด้วยกันแต่ว่ามันแตกต่างตรงที่ว่าถ้าเราถอนเข้าบัญชีของ Truemoney Wallet อันนี้นะครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับตรงนี้นะ0 บาทเนาะค่าธรรมเนียมก็คือเป็น0 บาทนะครับแต่ถ้าเราถอนเข้าบัญชีของ paypal มันจะมีค่าธรรมเนียมนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเราจะถอนเป็นค่าโทรศัพท์นะครับหรือเติมเงินมือถือนะก็สามารถที่จะถอนได้เช่นกันนะครับขั้นต่ำอยู่ที่500 บาทแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับตรงนี้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการสร้างรายได้จากแอปดองบาวกันนะครับ แอปดองบาวนี้นะวิธีการสร้างรายได้ก็คือเรานะครับต้องพยายามในส่วนของการหาคะแนนนะให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะใช้คะแนนตรงนี้ไปถอนเงินนั่นเองนะครับ ซึ่งผมถอนไปแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 257 ล้านแต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมมีคะแนนตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 2 ล้านแต้มด้วยกัน หรือถ้าเปรียบเป็นเงินบาทก็ประมาณ 73 บาท 21 สตางค์นั่นเองนะครับ แล้วเราจะหาคะแนนจากไหนได้บ้างนะครับ วิธีแรกก็คือจากการที่เราไปใส่รหัสเชิญเพื่อนนะ สามารถที่จะใส่ได้ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมนะก็ฝากด้วยนะครับ 39744892 นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ต่อมานะครับเราจะหาคะแนนนะโดยการที่เราไปอ่านข่าวก็ให้เรามาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เรานะครับเรื่องนะครับ ดูเลยว่าเราจะอ่านข่าวอะไรนะ ก็จะมีข่าวท้องถิ่น ข่าวการเงิน ข่าวการบันเทิง แล้วก็ข่าวการสุขแล้วก็ข่าวการท่องเที่ยว ข่าวสุขภาพนะ ข่าวอาหารครับ เราก็เลือกนะ อันนี้ข่าวอาหารจริงเหรอ ยังไม่มีเมนูอาหารให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่สุขภาพก็แล้วกันนะครับ เราก็มาเปิดสมมติว่าผมเปิดที่มันอันไหนบ้างข่าวสุขภาพนะ เจอแต่ข่าวกีฬาเก่าการเมืองหมดเลยเนาะโอเคมาที่ส่องดาราแล้วกันเนาะวิธีการหาแต้มก็เป็นการหาแต้มด้วยกัน ดูโฆษณาไม่ใช่ดิ ดูบทความอ่านข่าวนะครับ แล้วก็จะมีเส้นรอบวงที่เป็นสีส้มมันเดินไปใช่ไหมถ้ามันหยุดเราต้องเลื่อนลงมาข้างล่างเพื่อที่เราจะอ่านข่าวต่อ ระบบก็จะทำการเดินต่อไปนะ เส้นรอบวนก็จะเดินต่อไปนะครับ จนกว่าจะครบ1รอบนะ ถ้าครบ1รอบเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้รับแต้มนั่นเองนะครับผมทีนี้นะเราก็ทำการแค่รออย่างเดียวนะครับ รอจนกว่ามันจะครบ1รอบนะ เราไม่จำเป็นต้องอ่านข่าวนะครับ หรือถ้าเราจะอ่านข่าวจริงๆก็ได้เช่นกัน แต่ว่าถึงเราอ่านข่าวไปมันก็ต้องเลื่อนลงมาอยู่ดีนะ แต่ถ้าเรากดที่ตรงฉบับนะครับ มันก็จะไปเปิดที่ตรงฉบับ มันจะไม่มีอันนี้นะครับ เมนูตรงนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับเราก็อ่านไปแบบนี้นะครับ จนกว่ามันจะครบ1รอบด้วยกันนะครับผมรอสักครู่หนึ่งนะใกล้เข้ามาแล้วทุกคนนะ ถ้ามันครบแล้ว1รอบนะครับ เราก็สามารถที่จะกดรับคะแนนเลย ก็คือเป็นการกดรับหีบสมบัตินั่นเองนะคลิกเพื่อสะสมแล้วก็คลิกไป ระบบก็จะสุ่มให้เราผมได้รับอยู่ที่145 คะแนนนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนต่อมาของการหาคะแนนก็มาที่คำว่างานนะครับ เมนูงานตรงนี้นะครับผมนะ มาที่เมนูงานแล้วนะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมมาใหม่ทุกคนนะ กิจกรรมของการเชิญเพื่อนนะครับ กิจกรรมของการเชิญคนมาเล่นแอปนะครับ ก็รับสูงสุดอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับ อันดับที่1นะครับ ซึ่งอันดับมันมีทั้งหมด 20 รางวัลด้วยกันเนาะ อันดับสุดท้ายก็รับไป 20 บาทด้วยกัน ระยะเวลาเหลืออีกแค่ 4 วันนะครับ อีก 5 ชั่วโมง 52 นาทีนะครับ ตรงนี้นะ กดโอเคนะครับ เราสามารถที่จะตรวจสอบนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมนี้ได้ด้วยการที่ไปที่คำว่ากฎตรงนี้นะ กดที่กฎนะครับ มันจะมีกฎของการรับรางวัลตรงนี้ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 1 ก็คือพี่เต่าของเรานะครับ ก็สู้ๆนะครับ ก็น่าจะไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ ก็น่าจะได้คว้ารางวัลนี้อันดับที่ 1 แล้วนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็คือเราสามารถที่จะรับแต้มได้ฟรีๆจากการเก็บหีบสมบัติตรงนี้เก็บเหรียญกดเลยแล้วก็กดตกลงไป รับไปเลย 800 เหรียญนะครับ แล้วก็ต่อมาให้เรานะครับ มาที่เมนู 800 นี้กดเข้าไปเราจะได้รับไป 800 คะแนน หลังจากที่เราไปดูวิดีโอจนจบ 1 รอบนะครับ แล้วก็มากดที่คำว่างานนะครับ งานก็จะมีเยอะแยะมากมายตรงนี้นะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นการเช็คอินนะครับ เพื่อรับเหรียญนะเช็คอิน 1 วันก็รับไปเลยนะครับ 400 เหรียญด้วยกันนะ กดเช็คอินเลยนะเช็คอินเราสามารถที่จะมาเช็คอินได้ทุกวันนะครับ ถ้าเรากดคำว่าตกลงไปก็จะมีโฆษณาเด้งเข้ามาให้เราดูโฆษณาให้จบนะครับ 1 รอบด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ทำการดูโฆษณานะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ได้รับมาอยู่ที่ 400 แต้มนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับ เราสามารถที่จะหาคะแนนเพิ่มนะครับ จากการที่เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ด้วยกัน ให้เราไปดาวน์โหลดนะ มันมีแอปมากมายในแอปนี้เนาะ ก็ให้เราคลิกเข้าไปเนาะ แล้วก็จากการที่เราไปหมุน spin นะครับ รับสูงสุดอยู่ที่ 50,000 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ 500,000 แต้มขออภัยนะครับ แล้วก็จากการเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็จากการทำแบบทดสอบนะครับ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของการหาเหรียญนะครับ ก็การเชิญเพื่อนก็จะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 300,000 แต้มด้วยกันนะครับ ก็เขาก็จะแบ่งจ่ายให้แก่เรานะครับ ก็ 3 รอบด้วยกันเนาะ รอบแรกก็จะได้รับอยู่ที่ 60,000 แต้มนะครับ รอบแรกจะได้รับอยู่ที่ 60,000 แต้มนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ เพื่อนของเรานั้นนะครับ อ่านบทความแล้วก็รับเหรียญ1ครั้งก็รับไปเลย 60,000 แต้ม ครั้งที่2อีก 10,000 อีก 120,000 แต้มจะได้รับก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราได้คลิกแล้วก็เชิญได้คลิก ไม่ใช่ดิ เพื่อนของเราได้อ่านบทความนะครับ หรือทำอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มีแต้มนะครับ สะสมอยู่ที่ 20,000 แต้ม เล่นแอปนี้ติดต่อกัน 3 วัน เราก็จะได้รับเพิ่มอีกประมาณ 120,000 แต้มนะครับ แล้วก็อีก 120,000 แต้มต่อมาสุดท้ายนี้ก้อนสุดท้ายก็จะได้รับก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่ออะไรนะครับ ก็ต่อเมื่อนะครับ เพื่อนของเรานั้นนะครับมีแต้มสะสมอยู่ในบัญชีของเขาอยู่ที่ 50,000 แต้ม แล้วก็เล่นแอปนี้จนครบ 7 วันติดต่อกันนะครับ เราก็จะได้รับเพิ่มอีกประมาณ 120,000 แต้มด้วยกันนะครับผม สุดท้ายนี้นะเมื่อเราได้แต้มแล้วเราก็มาถอนเงินได้โดยการถอนเงินนะให้เรามาคลิกที่เมนูคำว่าไถ่ถอนตรงนี้นะครับ เราก็ไปถอนเงินกันได้เลยนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะในส่วนของแอป ดองบาวนะครับ ก็เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ทำรายได้ได้จริงนะครับ ถอนบัญชี Truemoney Wallet PayPal แล้วก็เติมเงินมือถือนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ